อ่าครับ หลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จนะครับ นี่คือ EP สอง นะครับ เราก็จะมาทำการดาวน์โหลดโปรแกรม NiceHash Miner นะครับ เพื่อที่จะทำการขุด Bitcoin นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าไปใน NiceHash Miner ก่อนนะครับ คลิกพิมพ์คำว่า NiceHash แล้วก็มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดตรงที่ NiceHash Miner Download นะครับ ก็กดตรงไปที่ Download Center NiceHash นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่สมัครนะครับ ก็ให้ไปทำการล็อกอินเพื่อที่จะสมัครนะครับ ส่วนผมผมสมัครไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนการสมัครก็ไม่ยากครับ แค่กรอกอีเมลแล้วก็รหัสนะครับ สมัคร เมื่อเราเข้ามาในตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็ให้มาเลือกตรงที่ NiceHash Miner Mining นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมสำหรับขุดนะครับ ให้เราดาวน์โหลด ก็มาเลือกตรงที่ดาวน์โหลด NiceHash Miner นะครับ Install นะครับ มันก็จะโหลดให้เรานะครับ ส่วนใครที่โหลดไม่ได้นะครับ ผมแนะนำให้ไปปิดตัวสแกนไวรัสของ Windows ก่อนนะครับ ก็กดเปิดขึ้นมานะครับ กด install นะครับ แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะรันหรือเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้ผมเคยโหลดไว้แล้วนะครับ พอกดดาวน์โหลดมันก็จะรันขึ้นมาให้เอาเองนะครับ นี่ครับ โปรแกรมของมัน แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ หน้านี้ครับ เราก็จะเห็นอัปเดตนะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นให้อัปเดตนะครับ เป็นพูนะครับ พูต่างๆนะครับ บางคนถ้าถ้าโหลดใหม่นะครับ มันจะให้ install นะครับ มันจะมีให้ install อยู่ข้างๆนี้นะครับ ก็ให้กดไปเลยนะครับ ส่วนใครขึ้นอัปเดตก็กดอัปเดตไปครับ เนื่องจากผมเคยใช้แล้วนะครับ เคยโหลดแล้วมันก็จะขึ้นมาให้อัปเดตนะครับ เพราะว่าผมจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ ก็เลยต้องลบเพื่อโหลดใหม่ให้ดูนะครับ แล้วก็กดอัปเดตไปครับ กดทุกตัวเลยนะครับ ที่มันให้อัปเดต มันก็จะทำการอัปเดตพูให้เรานะครับ พออัปเดตพูเสร็จเราก็มาดูตรงนี้ครับ มันจะมีข้อความขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ให้กด remove ไปก่อน เสร็จแล้วให้เรามาดูตรงนี้ครับ ตรง benchmark นะครับ อัปเดตเสร็จเนี่ยครับ มันจะมีคำว่า start benchmark นะครับ แล้วก็คลิกดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ ก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ benchmark เสร็จแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคย benchmark ไปแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่เคย benchmark นะครับ มันก็จะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ อ่าครับ ผมก็จะทำการกด start benchmark นะครับ เพื่อที่จะให้มัน benchmark อัปเดตเหรียญนะครับ กดปั๊บ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้น benchmarking นะครับ ก็รอมันก่อนนะครับ จนกว่ามันจะ benchmark เสร็จนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกสถานะว่าวันหนึ่งขุดได้เท่าไหร่นะครับ ต่อวันนะครับ อันนี้คือตัวที่จะโอนจำนวนที่จะจำนวนที่ค้างจ่ายให้เรานะครับ มันก็จะทำการโอนไปเรื่อยๆนะครับ ขุดเสร็จมันก็โอนให้เลยนะครับสำหรับโปรแกรม NiceHash Miner นะครับ อันนี้โอนจริงครับ ได้จริงครับ แล้วก็มาดูหน้าหน้านี้นะครับ แดชบอร์ดนะครับ ก็จะบอกเหมือนกันนะครับกับหน้าเมื่อกี้นะครับ ส่วนมาดูการตั้งค่านะครับเนี่ยครับ ใครที่มีกระเป๋า wallet แล้วนะครับ ให้ให้ให้ก๊อปจากตรงที่เราไปสมัครนะครับ ให้ก๊อปจากตรงที่เราไปสมัครกระเป๋า wallet เราให้ copy มาแล้วก็มาวางไว้ตรง wallet address นะครับ แล้วก็เซฟไว้นะครับ เมื่อขุดเสร็จมันก็จะโอนเข้าบัญชีนี้ให้ให้เรานะครับ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าที่มาจากพวก Bitkub หรืออะไรสักอย่างนะครับ ถ้ามันไม่ครบเกณฑ์ตามจำนวนของมัน มันก็จะไม่โอนให้นะครับ ของมันก็คือเกณฑ์ที่มันตั้งไว้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี ที ซี นะครับ ถึงจะโอนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Worker นะครับ คือ Liquid ของเรานะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ส่วน ส่วนตรงนี้นะครับ ใครอยากจะดูเป็นไทยบาทก็ได้นะครับ เป็น ยู เอส ก็ได้นะครับนี่ครับ เป็น ยู เอส ก็ได้ เป็นไทยบาทก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเลือกโซนนะครับ ในการขุดจะเป็นจะมีไชน่าฮ่องกงนะครับ Japan โตเกียว อินเดียอะไรให้เราเลือกนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็นโซนยุโรปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าขุดกลางวันผมจะตั้งเป็นโซนยุโรป กลางคืนก็จะตั้งเป็นโซนพวกจีนพวก ยู เอส ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วน Advanced Advanced อันนี้ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ มัน ประมาณเหมือนว่าเปิดเครื่องมาให้มัน ขุดให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเครื่องดับแล้วเปิดคอมขึ้นมามันจะขุดให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ มาดูที่ benchmark กันต่อนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งตัวครับ เมื่อตัวนี้ benchmark เสร็จมันก็จะ ขึ้นหน้าตาบอกสถานะการขุดให้เรานะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้คือความร้อนของการ์ดจอนะครับ อันนี้โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การทำงานของพัดลมนะครับ ผมใช้เป็น การ์ดจอที่ขุดนะครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ อ่า นี่ครับ มัน benchmark เสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วมาดูกันว่านะครับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super วันหนึ่งจะขุดได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ ตอนนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง สองห้าหกสี่ นะครับ เวลา เก้าโมงสิบแปด นาทีนะครับ เนี่ยครับ ปัจจุบันนะครับ มันก็จะผันผวนไปตาม ไปตาม กราฟมันนะครับ คือถ้ายิ่ง บิตคอยน์ราคาสูงขึ้นไปก็จะยิ่งขุดได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะขึ้นหรือลงแล้วก็เข้ามาดูในเว็บได้นะครับ เช่นพวก Bitkub นะครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยครับ บิตคอยน์นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เก้า บาทนะครับ ณ เวลานี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่วัน แล้วแต่เวลานะครับ ส่วนผมผมก็จะดูกราฟเมื่อสักครู่นะครับ เป็นหลัก แล้วก็ ช่วงไหนที่ขุดแล้วคุ้มก็จะ สตาร์ทเครื่อง พร้อมขุดนะครับ แต่ช่วงไหนที่ดูแล้วมันขุดแล้วมันไม่คุ้มก็ ก็ยังไม่ขุดนะครับ ก็ยัง รอก่อน รอให้มันขึ้นสูงๆแล้วก็ขุดนะครับ นะครับ แต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ค่าเงินตรงนี้นะครับ ถ้าวันไหนมันขึ้นสูงมันก็ราคามันก็จะสูงขึ้นตามนะครับ เรามาดูที่ benchmark กันนะครับ เนี่ยครับ เราจะมาดูว่าตอนนี้มันกำลังขุดเหรียญอะไรให้เรานะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นเหรียญนี่ครับ ชื่ออะไรผมก็อ่านไม่ออกนะครับ นี่ครับ สถานะการขุดนะครับ ถ้าเราอยากฟิกมันก็ได้นะครับ ให้มันขุดเหรียญที่เราต้องการนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ หยุดนะครับ แล้วเราก็มาเลือกว่าตัวไหนที่มันให้แรงขุดน้อย แล้วก็กดปิดไปนะครับ กดปิดไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น Danger Danger เฮชิโมโตนะครับ Danger Hashimoto นะครับ จะมีแรงขุดเยอะกับเหรียญนี้นะครับ ตัวที่แรงขุดน้อยก็ปิดไปนะครับ จะได้ไม่รกสายตานะครับ นะครับ ผมก็จะทำการปิดไปก่อนนะครับ พอปิดเสร็จแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทใหม่นะครับ นะครับ มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ นะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้เรา เราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ วิวนะครับ ถ้าใครล็อกอินไว้แล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาหน้าต่างตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะบอกว่าวันหนึ่งขุดได้เท่าไหร่นะครับ เหลือจ่ายเท่าไหร่นะครับ โอนไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ นะครับ วีคหนึ่งเราจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดจอใบหนึ่งนะครับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ เดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสองหก แล้วก็ปีหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับ นี่ก็จะเป็นกราฟในการขุดนะครับ นี่ครับประวัติการโอนของมันนะครับ มันโอนให้จริงๆนะครับ นี่ครับ ผมประวัติการขุดของผมนะครับ ซึ่งผมเคยขุดมาก่อนแล้วนะครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ในการขุดนะครับ ให้ดูนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาเลขที่กระเป๋าไปไว้ในโปรแกรมขุดยังไงก็ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงที่ withdraw นี่นะครับ เออไม่ใช่นะครับ ขอโทษนะครับ ตรงที่ deposit นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ โชว์ บี ที ซี address นะครับ มันคือการโชว์เลขที่กระเป๋านะครับ ให้มา copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางที่ตรง ตรงเอ่อตรงนี้นะครับ เออเนี่ยครับ ตรงที่ wallet address เนี่ยครับ กดวางแค่นั้น แล้วก็ออกปิดออกมานะครับ เซฟมันก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นต่ำในการโอนนะครับ มันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี ที ซี นะครับ ถึงจะโอนได้นะครับ นะครับ เมื่อ benchmark เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น ขึ้นทำโชว์ จะโชว์สถานะการขุดนะครับ โชว์แรงขุดให้เรานะครับ ดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ การใช้โปรแกรมก็สำหรับผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ